ในปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ใช่ไหมคะ ถ้าเลือกตั้งในปีหน้าเนี่ยมีอยู่สองอย่างนะคะ คือหนึ่งเลยเนี่ย มันจะเกิดแบบ มันก็จะเหมือนกับตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อ่ะ เออ ในพรรคที่ได้มันจะเกิดเหตุการณ์สไตล์แบบนั้นแหละ แต่สุดท้ายเนี่ยถ้าตกลงกันไม่ได้เนี่ย คราวนี้ ทหารขี่ม้ามาจริงๆนะ แต่มันบอกว่าในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เนี่ย มีโอกาสจะได้นายกคนใดทั้งคนสักคนหนึ่งนะคะ เป็นคนดีมีคุณธรรมมาปกครองประเทศ แล้วประเทศจะเจริญรุ่งเรืองนับจากจุดเปลี่ยนครั้งนี้อย่างแน่นอน นี่คือสิ่งที่เป็นข่าวดีของคนไทย แต่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะทำไมถึงเลือกตั้งแล้วเนี่ยนะคะมีนายกหลายคนเหลือเกินนะคะในช่วงปีที่ผ่านมาในหลักของโหราศาสตร์จีนเนาะเราเลือกตั้งเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถูกต้องไหมคะปีนั้นเนี่ยเป็นปีธาตุน้ำเราเรียกว่าปีกระต่ายดำนะคะแล้วมาปีนี้เข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยเราเรียกว่าปีปิงวูดังนั้นเนี่ยธาตุน้ำกับธาตุไฟในโหราศาสตร์จีนเนี่ยเป็นธาตุที่ไร้เพศก็คือมีเพศเดียวนั่นแหละดังนั้นเนี่ยเราจึงได้เห็นว่าถ้ามีการเลือกตั้งใดๆที่เกี่ยวข้องกับธาตุน้ำหรือธาตุไฟเนี่ย เราจะได้เห็นหยินหยางสลับก็คืออาจจะมีนายกหรือผู้นำหลายคนเห็นไหมคะแม้ในต่างประเทศเองเนี่ยยังมีการเปลี่ยนนายกบ่อยเลยภาษาอะไรกับประเทศไทยถูกต้องไหมคะ
อืม
ดังนั้นในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เนี่ยถ้าเกิดการเลือกตั้งเนี่ยก็จะมีผู้นำประมาณสามคนเช่นกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น่าจะชายสองหญิงหนึ่ง
ว้าว ชายสองหญิงหนึ่ง
ถูกต้องมีโอกาสจะเป็นแบบนั้นนะคะ
อ่าบอกนิดนึงค่ะชายสองชายคนที่หนึ่งลักษณะเป็นไงบอกได้ไหมสองเป็นไงผู้หญิงเป็นยังไงลักษณะ
ชายคนที่สองชายคนแรกนะคะที่มีโอกาสได้ก็คือนายกหน้าเหลี่ยมเหมือนเดิมที่ไม่แก่นั่นแหละ
เหมือนเดิมที่ไม่แก่
ถูกต้อง
อ่า
อ่านะคะได้นายก หน้าเหลี่ยมที่ไม่แก่เหมือนเดิม
อืม
นะคะเพราะว่าธาตุไฟเนี่ยมันบ่งบอกว่าเป็นคนค่อนข้างหน้าเหลี่ยมหน้าผากสูงๆเถิกๆหน่อยนะคะหน้าเหลี่ยมที่ไม่แก่แต่ดิฉันก็ไม่รู้นะคะว่าจะชื่ออะไรนามสกุลใดถ้ารู้ขนาดนั้นเนี่ยจะไปอยู่ศาลเจ้าแล้วนะคะ
เอาเป็นว่าหน้าเหลี่ยมไม่แก่ก็อายุไม่แก่นี่ก็คือไม่ไม่เกินหกสิบ
ถูกต้องเพราะตามหลักโหราศาสตร์จีนเนี่ยเขาบอกว่าคนที่อายุเกินหกสิบเนี่ยถือว่าเข้าถูกวัยอาวุโสคือแก่แล้วถ้าไม่เกินหกสิบถือว่าไม่แก่
อ่า
คนที่สองน่าจะเป็นผู้หญิง
อ้าวเหรอผู้หญิงก่อนอ่า
ถูกต้องอ่าก็เป็นผู้หญิงหน้าเหลี่ยมที่ไม่แก่เหมือนกันนะคะจะเป็นผู้หญิงปลายตาเชิดและหัวเถิก
อ๋อเป็นผู้หญิงที่ไม่แก่เหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ
อ่า อ่าฮะโอเคคนที่สาม
แต่ถ้าพ้นคนที่สามไปหรือพ้นคนที่สองไปนะคะถ้าข้อตกลงทางการเมืองเนี่ยยังไม่นิ่ง มีโอกาสนะคะที่ จะได้ทหาร หรือคนมียศเข้ามาปกครองประเทศยาวไปถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเอาไปให้คิดก็แล้วกันนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สีที่เป็นมงคลที่สุดนะ จะมีอยู่สองสีด้วยกัน อ่ะหนึ่งสีส้มออกแดง อันที่สองสีม่วง ปีหน้านะคะเป็นปีม้าไฟศึกอะคนที่ได้จะเป็นม้ามืดก่อนอะ
ม้ามืด
อืม
อ๋อเป็นม้าแบบนอกสายตา
ถูกต้องอยู่นอกสายตานะคะ ประมาณนั้น แต่จะได้
อืม
แต่ก็จะเกิดเหตุการณ์ในนายกคนที่หนึ่ง สอง สามนั่นแหละค่ะ ประมาณนั้น ก็ยังยืนยันคำนั้นนะคะ เพราะว่าโง่เฮงท่านเป็นโง่เฮงของคนโครงหน้าธาตุดินนะและมีทองเต็มกำลัง แต่ดวงคนเราเนี่ยนะคะ ต่อให้เกิดมาเป็นคนดวงดี แต่บางครั้งในถนนชีวิตบางอย่างอาจจะมีอุปสรรค แต่ด้วยพลังและโง่เฮงของท่านนะคะ คิดว่าถ้าท่านออกมาคราวนี้ท่านจะกลายเป็น The Great Power Consult ดิฉันก็ทายอย่างนี้มาตั้งแต่ปี หกสอง หกสาม แล้วนะคะ ก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงคำพูดใดๆ ก็คิดว่าก็ยังจะได้เป็นอยู่เหมือนเดิมนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ